สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft ใน mod Pam's HarvestCraft จ้าเป็น mod ที่เต็มไปด้วยผักผลไม้นานาชนิด วันนี้เราจะมาเริ่มเล่นกันแล้วจ้า ไปเลยมาวันแรกเปิดมาเหมือนเดิม ตัดไม้ก่อน Minecraft เอาชีวิตรอดทุกอย่างเราต้องตัดไม้ โอ้ การตัดไม้ด้วยมือเปล่าช่างทรงพลังยิ่งนัก นี่มาเลยจ้า เอาเลยเอาเลยนี่แหละตัดไม้ก่อน วันแรกไม่มีอะไรที่เราต้องทำมาก นอกจากตัดไม้แล้วหาที่อยู่เอาชีวิตรอดให้ได้ในคืนแรกจ้ะ ไหนตรงนี้ตรงนี้เหมือนเป็นถ้ำเล็กๆ สบายแล้วแหละ ชึบ มาเลยจ้ะ จัด วาง แล้วก็อย่างแรกที่เราจะต้องทำคือ pickaxe ใช่ไหม pickaxe ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เราก็จะเอา pickaxe นี่จ้ะไปขุดเจ้า stone ให้ได้เป็น cobblestone พวกที่อยู่ตามพื้นจะเป็น stone อุ้ยทำไมรู้สึกการขุดในนี้มันทำลึกไหมอะอันตรายไหม ไม่รู้จ้ะ ขอก่อน โอเค จากนั้นครับ เป็นจาก pickaxe ไม้เราก็ควรที่จะพัฒนาเป็น pickaxe เหล็ก stone pickaxe จ้ะ เอ้ย pickaxe หิน มาขุดเราก็จะขุดเร็วๆขึ้นกว่าเดิม เชื่อ มาเลย มา เนี่ยจ้ะ จัดโหลด เอาให้ได้สัก20ก้อน เอาเผื่อไป craft อย่างอื่นด้วย ชึบ ชึบ ครบ ไปจ้ะ น่าจะครบแล้วแค่นี้ ขวานมา อันนี้โยนทิ้งได้เลยไหม แล้วก็ดาบด้วยจ้า ขวาน ดาบ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ shovel ชึบ shovel มาแล้ว โอเคจ้ะ เนื้อในวันแรก เป็นเนื้อแกะก็ดีนะ เนื้อแกะก็ดีนี่พูดปุ๊บฆ่าแกะปั๊บ มันคืออะไร อย่างน้อยเราก็ได้หนังแกะไปทำเตียงนอนจ้า นี่ อันนี้คือสิ่งที่ปรากฏใน mod Pam's HarvestCraft จ้ะเมื่อเราสับไป เราจะได้ผักมาหลายชนิด อันนี้มันเทศ อันนี้ cotton จ้ะ อันนี้ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก ไปก่อน อันนี้คืออะไร อันนี้คือผึ้ง จะทำให้เราเลี้ยงผึ้งได้ ตัดไปก่อนโลด วันแรกหาที่อยู่ที่ดีๆ ที่โล่งๆ มีน้ำ เข้าถึงน้ำได้สะดวก น้องแกะจ๋า มา โอ้ยเดี๋ยว รู้สึกเห็นน้ำแวบๆ เป็นน้ำเล็กมาก เล็กเกินไป ไม่เอา ไม่น่าอยู่ แต่เรามาเจอนี่จ้ะ สับ นี่ ได้มาหลายชิ้น ผักหลายชนิดเลย มอดนี้จะเต็มไปด้วยพืชผักนานาชนิดจ้ะ มีพืชแบบ เยอะ แล้วก็มีผักแบบเยอะ ทำอาหารได้เป็น100-200ชนิดเลยจ้ะ ใน mod Pam's HarvestCraft เป็น mod ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหาร แต่แน่นอนว่าบางตัวจ้ะ มันก็ค่อนข้างที่จะหายาก เช่น พวกที่เป็น สัตว์น้ำพวกที่เป็นสัตว์น้ำนี่จะค่อนข้างจับยาก ซึ่ง จับไม่ยากนะถ้าเรามีอุปกรณ์ในการคราฟการจับเพียงพอจ้ะแต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะใช้เยอะเหมือนกัน ส่วนตรงนี้ ชึบผึ้งเอามา ตรงนี้มีน้องแกะ เดี๋ยวนะถ้าเราโดดตรงนั้นเราก็จะเข้าสู่อีก ไบโอมที่เต็มไปด้วยไม้สีขาวไปเลยจ้ะ มา การลอยน้ำอย่างทรงตัวอย่างมีประสิทธิภาพโดด ลงน้ำมาเร็วรีบไป เขาเดินบนผิวน้ำได้ด้วยอ่ะดีแค่ไหนมีฝีมือ มีฝีมือโดยแท้ การเดินอย่างนี้เป็นเรื่องปกติใน Minecraft ลุยมาแล้วลุยมาแล้ว โชะมาจ้ะ มาไปต่อ อันนี้คืออะไร หน้าตาแปลกๆรู้สึกแปลกๆไหมเหมือนสับปะรดเลยจ้ะ ชะนั่นไงได้สับปะรดด้วย <laughs> ฮ่าฮ่า เฮ้ยดูดีดูดีดูดี น้องหมูกับน้องวัวที่อยู่ตรงนี้เหรออันนี้ก็น่าอยู่จ้ะบ้าน ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ไม่ฆ่าตัวอื่นแทนก็ได้ ถ้าตัวนั้นไปก็ฆ่าตัวอื่นแทนก็ได้จ้า เนี่ยวิ่งไปแล้วไม่เป็นไรเอาเนื้อหมูกินข้าวก็ได้ มา หาข้าวกิน ชึบ โอ้ย จัดเลยจ้ะหาก่อนวันแรกหาผักหลายชนิดมาไว้ แล้วก็หาที่ดีๆอยู่ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นป่ารกทึบจ้ะโดยส่วนตัวไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะ ป่ารกทึบแบบนี้ไม่ดีเลย ชอบที่โล่งๆทางนี้โอ้โห เป็นป่าเหมือนเดิมอีกแล้วว่ะ จะต้องวิ่งไปไกลแค่ไหนจ้ะถึงจะมี ที่อยู่ดีๆให้ ทางนี้ไหมทางนี้ไหม ขอเถอะจ้าขอให้ไปที่อยู่ดีๆนะ ป่าแบบนี้ไม่เอาอุ้ยผลไม้ เดี๋ยวสับนี้ก่อน เนี่ยจ้านี่เป็นผลไม้ถ้ามันโตปุ๊บเราจะสามารถเก็บได้นี่ยังเก็บไม่ได้เพราะยังไม่โต จะฟันทิ้งก็ค่อนข้างที่จะเสียประโยชน์เราจะต้องปล่อยไว้สักวันสองวันจ้ะเพื่อให้ผลไม้เจ้าพวกนี้โตแล้วเราค่อยมาเก็บ จากนั้นเราก็เอาไปเพาะปลูกทำพันธุ์แล้วก็เอามาทำพวกอาหารแล้วก็ทำพวกขนมนมเนยก็ได้ ดีดี ชึบมา ไปทางนี้เลยจ้ะ ทางนี้ มีน้ำใหญ่อยู่เหมือนกันแฮะ น่าอยู่ไหมแถวๆนี้ ใช้ได้ใช้ได้ อุ้ยมีป่าดอกไม้แถวนั้นด้วยอ่ะน่าอยู่ ก็เอาง่ายๆจากว่ามันก็น่าอยู่นั่นแหละแต่ ก็ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่แต่วันแรกถ้าวิ่งหาที่ มากเกินไปปัญหามันจะเกิด <laughs> เดี๋ยวจะเอาชีวิตไม่รอดในวันแรกนะถ้ามัวแต่วิ่งหาที่อ่ะ ไม่เป็นไรจ้ะเราจะวิ่ง ย่างเนื้อก่อนดีกว่า ชึบ หิวข้าวแล้วต้องย่างเนื้อก่อนจ้ะ ตัดต้นไม้มาเลย ชึบเอาไม้2 อันเผาเป็นชาโคก่อน จากนั้นเราก็ค่อยเอาชาโคมาย่างเนื้อจ้ะ ชึบ มา ได้ไหมเอ่ย ได้อีกชิ้นไหมน่าจะได้อีกชิ้นจ้ะ ชึบ ชึบตัดไม้รอ มา อ่ะ โอเค เราเหลือก้อนหิน เอ้ยเหลือ cobblestone อยู่แค่5เราทำเตาเผาหวัดดีหมา อันตรายมากเลยไม่ควรไปตีมันใช่ไหมคำตอบคือใช่จ้า อย่าไปยุ่งโดยไม่จำเป็นสินะ มาย่างเนื้อก่อนโอเคย่างเนื้อแล้ว ระหว่างนี้ตัดรอ เอ้ยปกติเจ้าหมาจะฆ่าแกะไม่ใช่เหรอจ๊ะหรือมันจะฆ่าสัตว์ที่เข้าใกล้มันหรือเปล่า เป็นไม่ได้นะ จำไม่ได้จำพฤติกรรมของเจ้าหมาไม่ได้ แต่แถวนี้มีหมาก็น่าที่จะจับไปเลี้ยงสักตัวหนึ่ง ต้องหากระดูกก่อน หากระดูกมาเพื่อจับ ชึบตัดไม้รอจ้ะวันแรกยังไงก็คงจะต้อง อาศัยอยู่ เป็นบ้านไม้หรือไม่ก็อาศัยอยู่ใต้ดิน <laughs> วันแรกทำได้แค่นั้นแหละ ได้เนื้อมา3ชิ้นแล้ว4ชิ้นจ้ะ มัมก่อนแล้ว เยอะโอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันจ้า โอเค แค่นี้3ชิ้นก็น่าจะพอแค่3ชิ้นก็น่าจะวิ่งต่อไปได้ไกลละ อ้าวของเต็ม เก็บอะไรมาบ้างนะ ซึบมาจ้ะแล้วก็ อันนี้เหรออันนี้เลยไหม ก็ยังเต็มอยู่เหมือนดีอะ ชึบเขาเรียกว่าประยุกต์ใช้ทำยังไงก็ได้ให้ของไม่เต็ม ของเต็มอีกแล้วจ้า เอาอะไรออกดีนะ อ๋อเราเอาเนื้อมาหลายชนิดมันก็เลยเต็มนี่เองจ้ะมา ไปต่อ ทางนี้ ที่ตรงนี้ก็น่าอยู่นะจ๊ะค่อนข้างที่จะโล่งดีเหมือนกัน แต่ไม่เอาอะอยากได้ที่โล่งๆกว่านี้หน่อย โอ้โห อะไรนี่ เป็นบ่ออย่างลึกเลยอะ ลึกใช้ได้จ้ะแล้วก็พอมีที่อย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะได้ ไอรอนอย่างสบายๆจัดโลด เชือบ น่าจะได้หลายก้อนจะเห็นอยู่2กอง ชึบ เอาเต็มของเต็มเอาออกโลด นี่ไงอีกกองหนึ่งอยู่ตรงนี้จัดเลยจ้า จัดด้วยความรวดเร็วแล้วก็ระวังภัยด้วยนะ creeper ระเบิดครั้งหนึ่งกระเด็นตายนะจ้า ในช่วงที่ยังไม่มีกรงไม่มีเกราะอย่างนี้ ชีวิตอันตรายอันตราย เอาผึ้งทิ้งไปสักตัวหนึ่งก่อน ขุดโคโอ้ยอย่าพึ่งเอามาเอาออกจ้า ได้โคมาแล้ว เอาโคใช้ในวันแรก ก็ดีนะ ชึบ มาแล้วจ้ะ รู้สึกเหมือนใกล้จะมืดแล้วนะนี่ เหมือนใกล้จะมืดแล้วจ้ะไปก่อน ไปต่อเลยดีกว่า หาอย่างน้อยหา location ดีๆสวยๆ ที่จะอยู่ต่อไปในวันแรกให้ได้ เราจะได้ขุดลงเหมืองลงอะไรในวันแรกจะใช้ชีวิตอยู่ใต้ดินในวันแรกเลย โอ้ไม่มีดีเลยเหรอ อันนั้นก็จะเข้าสู่อีก biome หนึ่งแล้วจ้ะ ไม่มีอุ้ยตรงนี้มีลาวา ก็น่าสนใจนะถ้ามีลาวา ตรงนี้มีน้ำใช่ไหม มีลาวา มีน้ำ แต่ตรงนั้นเป็นภูเขา อ่ะ ตัดสินใจแล้วจ้ะ อยู่มันตรงนี้เนี่ยแหละ อยู่มันตรงนี้เนี่ยแหละ มา จะมืดแล้ว ชึบ ถ้าจะมืดอย่างนี้ก็เนี่ยจ้ะ งะ อย่างที่คิดไว้เลย อย่างที่คิดไว้เลย จะมืดแล้วใช่ไหม ไม่มีปัญหา แล้วก็เอาเตามาเลยจ้า เตาปัก เอ้ย ปักเตาไปแล้วนะ อยู่ไหนเอ่ย ปักทอดก่อน อ๋อ ยังไม่ได้ปักเตา เดี๋ยวเอาทอดก่อนจ้า ชึบ มา เมื่อกี้เหมือนหน้าจออะไรดิ้งขึ้นเมื่อกี้แป๊บนึง ได้ทอดมาแล้ว อ่าฮะ นี่ไงการอยู่อาศัยในวันแรก ใต้ดินอย่างสบายๆชิวๆ โชว์มาเลยจ้า นี่ด้วย โต๊ะคราฟมา ถ้าได้โต๊ะคราฟมาใช่ไหม เราควรที่จะย่างเนื้อก่อนจ้ะ อย่างน้อยก็ได้โค้กมาละ ส่วนตรงนี้ในเมื่อเป็นวันแรกใช่ไหม ชึบ ขุดทำบันไดก่อนจ้ะ คืนแรกก็คงจะต้อง เนี่ยแหละ ขุดแร่ข้างล่าง ขุดแร่ข้างล่าง ทำบันไดเผื่อหาทางขึ้นไม่ได้ก็จะได้ใช้บันไดขึ้น ย่างเนื้อ ทำกล่องด้วยดีกว่า ใช่แล้วจ้ะ เกือบลืมเลย กล่องใส่ของ ฮึบ อ้าว ไง นะ เรียบร้อย จ้ะ ได้กล่องใส่ของมาแล้ว ใส่พืชผักลงไป วันแรกก็หาพืชผักมาได้หลายชนิด มาตรวจเช็คกันก่อนดีกว่า ว่าได้อะไรมาบ้างจ้ะ อันนี้คือ sesame seed Sesame ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่ได้ชื่อ sesame มันชื่อ มันก็เหมือน sesame นะ มันชื่อซีซาเมะหรือเปล่าจ๊ะสลาย อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ตัวนี้ไม่แน่ใจจริงๆ อันนี้ถั่วเหลือง อันนี้ภาษาไทยคือสับปะรดจ้ะ สับปะรด แล้วก็มี leek ด้วย มี scallion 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 นั่นเองจ้ะ scallion ก็ได้นะ scallion นะ ก็คือเป็น scallion จ้ะเป็น scallion แล้วก็เป็น turnip โอ้มี เห็ดสีขาวแล้วก็ใบชาจ้ะแล้วก็มี radish ก็คือชื่อของมันนั่นแหละมะเขือเทศแล้วก็มี sweet potato ในภาษาไทยน่าจะใช้คำว่ามันหวานจ้ะแล้วก็มีตัวนี้คืออ๋อ rhubarb โอเค rhubarb เป็นพืชที่ไม่ค่อยคุ้นหูคนไทยสักเท่าไหร่ ชึบมาเลย อ่ะหมดไหม หมดแล้วจ้ะ มีไม้เผาไม้ก่อนเงียบ เผาไม้ตัวนั้นเพื่อทำเป็น ท็อตใช่จ้ะทำเป็นท็อตนึกออกแล้ว อันนี้มา เดี๋ยววางผิดทางวางผิดหน้าตรงหน้านี้ มาแล้วแล้วก็เอา ชึบ เผาเหล็กด้วยจ้า ขึ้น มาเรียบร้อย จากนั้นที่เหลือก็แค่รอเจ้าตรงนี้ เราก็จะได้ทำเป็นท็อตมาแล้วชึบได้15อันแล้วจ้ะ เหลืออยู่3แล้วก็มี6อัน เอา6อันใส่ก่อนดีกว่า ชึบ ได้มา19คุณรอด วันแรกลงมันอย่างนี้เนี่ยแหละ ชึบ ใช้เวลาในตอนกลางคืนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก็ด้วยการขุดลงไปข้างล่างเนี่ยจ้ะถึงแม้เราจะเจอลาวาแล้วใช่ไหม เราก็ยังขุดแบบนี้เกาะลงไปต่อก่อน ถ้าเจอโค้อย่างนี้ด้วยก็สบายขุดเลยจ้าได้เลเวลด้วย วันแรกได้ขนาดนี้ก็ดีถมเทแล้ว ชึบ คึบมา อย่าบอกนะว่าที่ขุดดีกว่านี้ยังหาไม่ได้ ต้องขอเวลาในการหาก่อนได้เลเวล4มาแล้วชึบชึบ อาจ้ะ แล้วก็2เอาไปเลยเอาใส่ไปโหลด ได้มา6อัน ทำไม้สติ๊กเพิ่ม ชึบ ชึบ เช้าแล้วยังเอ่ย เป็น41อันจ้ะแล้วก็ วิธีขุดลงให้ปลอดภัยที่สุดใช่ไหม ไม่ใช่ให้ปลอดภัยจากวิธีขุดที่ให้ลงได้ลึกที่สุดก็ต้อง อาศัย ชึบบันไดลงดีกว่ามันขุดค่อนข้างที่จะง่ายกว่า20 โชแล้วก็นี่ด้วยจ้ะมา เรายังเหลือไม้เป็นแพลงอยู่เพื่อที่ว่าจะได้ทำเตียงนอน เตียงนอน ขนแกะเอ้ย อ๋อขนแกะอยู่นี่สิ <laughs> ก็ว่าอยู่หาไม่เจอโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วจ้ะ นี่มา เตียงนอน เอ้ยถ้าทำเตียงนอนได้ก็ข้ามเวลาตอนนั้นได้สิ ใช่ไหมก็ข้ามเวลาได้เหมือนกันจ้ะนอนปุ๊บข้ามเป็นตอนเช้า เอ้ยวางไม่ได้เหรอ ชึบ เอ๊ะเหมือนจะติดบั๊กเลยแฮะตอนถ้าตื่นมานี่จะติดบั๊กไหมจ๊ะ โอเคตื่น ตรงนี้เช้าแล้ว เช้าแล้วได้เวลาขึ้นไปแล้ว อันที่จริงถ้าทำเตียงนอนได้ในวันแรกนะจ๊ะตอนกลางคืนก็ไม่ต้องห่วงสักเท่าไหร่ค่ะ เราก็สามารถข้ามเวลาได้อย่างสบายๆเลย ชึบมาขึ้นมาละ ขึ้นมาทางนี้ตรงนี้อยู่ใกล้น้ำ โอ้โหปลาหมึกเยอะขนาดนี้ แปลว่าแถวนี้มันไม่ค่อยมีน้ำใช่ไหมหมึกมันก็เลยมาเกิดตรงนี้จ้ะจุดเดียวเยอะมาก ได้ละ เอ้ย นี่ อะไรเอ่ย อย่าบอกนะแล้วได้ปลาหมึกมากิน <laughs> เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจ้ะเช็คก่อนเช็คก่อน นั่น <laughs> ดูดิดูดิแล้วขอสักชิ้นหนึ่งย่างจะได้เป็นหน้าตายังไงชึ้งเน่ อ้าวเสียไฟฟรีๆเสียไฟฟรีๆไปหนึ่งอันตัดต้นไม้ไปเผาก่อนเสียเปลืองไฟเปลืองไฟเปลืองไฟจ้า ชึบ อ่ะมา ไหน เผาต่อก่อน <laughs> ใช้โคอย่างนั้นเดี๋ยวจะเปลืองโคด้วยใช้เห็ด ได้มาแล้วหมึกย่างหมึกย่างหนึ่งตัว ว่าแต่หมึกย่างนี่สามารถทำอะไรได้ต่อไหมจ๊ะ มันชื่ออะไรนะเมื่อกี้ ถูกไหมเอ่ย จ้ะ นี่ไงอยู่ใน Pam's HarvestCraft จ้ะ ถ้าจัดอยู่ใน snack ก็คือพวกที่กินได้นี่สามารถทำอะไรได้ไหม ย่างได้อย่างเดียวเหรอ แค่ย่างได้อย่างเดียวจ้ะอ๋อ มา ได้เวลาสังหารอีกแล้ว โอ้โหวันแรกก็ได้กินปลาหมึกคืออะไรแค่นี้ก็ดีสมเตแล้ว ไปเลยจ้ะมา ตายแน่ๆ <laughs> นี่คืองานออกล่าปลาหมึกเมื่อไหร่กินวันแรกอะดีแค่ไหนโอ้ยซีฟู้ดอาหารซีฟู้ด สุดยอดเลยจ้า ทึบอันนี้คือ Pam's HarvestCraft ในเวอร์ชัน 1.10.2 เนาะถือว่าเป็นเวอร์ชันที่พัฒนาขึ้นมานิดหนึ่งจ้ะ ก็ดีได้มา6ตัวโอ้ยอีกนิดนึงขออีกสักตัว2ตัวที่เห็นอยู่ตรงหน้า โอ้มีความสุข กินปลาหมึกในวันแรกดีขนาดไหน นี่ถ้าเอา looting มาจะได้ปลาหมึกเยอะกว่านี้ไหมจ๊ะ <laughs> มีความเป็นไปได้ งั้นแปลว่าตรงนี้มันห่างไกลน้ำก็เลยมีปลาหมึกเยอะถือว่าเป็นข้อดีของเรานะ ที่เราสร้างไอ้เจ้ามาเลือกในที่ห่างไกลน้ำจ้ะ ปลาหมึกก็เลยเกิดอย่างนี้เลย ไม่มีน้ำอยู่ใกล้ๆใช่ไหมปลาหมึกถึงได้มาอยู่ที่นี่เยอะมากเลย ชึบไปเลยจ้ามา อุ้ยนี่อะไรเอ่ย เก็บ โอ้โหแค่วันนี้ก็ดีถมเถแล้ว sapling sapling เก็บเลยจ้ะ sap เก็บปึ๊บ ปลาหมึกมา10ตัวไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็อยู่ได้ แค่นี้ก็ดีถมเทละ เอา มาจ้ะ ชึบ แล้วก็ทำเป็น wooden trapdoor wooden trapdoor จ้ะเวลาที่เราขึ้นลงมันจะได้ สะดวกแล้วก็มีความปลอดภัย โชะตรงนี้ ขุดดินมาถม จะได้ไม่ตก เยี่ยม เรียบร้อยจ้ะ แค่นี้ก็น่าจะขึ้นลงได้อย่างปลอดภัยแล้วมั้ง วาง โอ้ไม่มีอะไรวางตรงนี้เลย วางหินก็ได้เป็นบ้านที่ประยุกต์ใช้ทุกแร่ เรียบร้อยแล้วจ้ะปัก เห็นว่าแค่คืนแรกก็ดูดีขนาดนี้แค่คืนแรกก็มีปลาหมึกกินเดี๋ยวเราจะลองกินดูจ้ะว่าปลาหมึกนี้จะเพิ่ม เท่าไหร่จะเพิ่มค่าอาหารเท่าไหร่ หวังว่าจะเพิ่มเยอะนะ นั่นข้าไปเมื่อกี้เกิดมาอีกแล้วโอ้ยอาหารกินแบบ infinity โอ้ยเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้เองนะเกิดมาอีกแล้วจ้ะ ดีเลย แถวนี้ไม่มีน้ำอยู่ใกล้ๆสินะก็มีน้ำอยู่ใกล้ๆตรงนั้นไม่ใช่เหรอจ๊ะ ไหนดูดิวิ่งไปดูก่อน ก็มีน้ำอยู่ตรงนี้นะแต่ว่ามันไม่มาเกิดที่ตรงนี้เลย โอ้สระอาจจะเล็กไปเขาก็เลยไม่เกิดเขาไปเกิดตรงนั้น งั้นแปลว่าเราเลือกที่ที่ดีแล้วแหละ เลือกได้ที่ที่ดีมาก มีปลาหมึกเกิดมาให้กินไม่ขาดสาย ขุดโคก่อน เจอโคต้องขุด เดี๋ยววันนี้จะทำแปลงปลูกผักเพื่อไว้ขยายพันธุ์ในอนาคตด้วยจ้ะ ชึบ มา ขนาดนี้น่าจะใช้ได้แล้วกลับดีกว่า อุ๊ย spider แมงมุมลายตัวนั้น ตายแล้ว ยังไม่ร้องเพลงจบเลยอ่ะ ก็ ตายแล้วอ่ะ อุ้ยมีซอมบี้อุ้ย skeleton ไม่เอา โอ้โหอย่าตามมานะตัวเอง งั้นแปลว่าตรงนั้นมีทางลงที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดหนึ่งจ้ะ ไหนปลาหมึกนั่นไงมีปลาหมึกเกิดอีกเยอะ หม่ำค่าเดี๋ยวรอให้ค่าอาหารลดลงสัก4ช่องจ้ะเดี๋ยวเราค่อยกินปลาหมึกดูว่ามันจะเพิ่มสักเท่าไหร่ ชึบอันนี้คือบ้านเราอันนี้คือบ้านเรา แม่ ทางที่ก่อน คืนไปทางตรงนั้นออกบ้านเราก็เปิดกันพอดี ชึบ อันนี้ด้วยจ้ะมา โอเค เรียบร้อยละ โอ้โหมีผลไม้ตรงนี้ใกล้ๆด้วยโอ้ยไม่ได้สังเกตตอนแรกดีเลยจ้ะรอมันโตรอมันโต พอรอผลไม้โตเราก็จะเก็บมาทำพันธุ์แล้วก็เพาะพันธุ์เป็นต้นผลไม้ต้นนั้นได้ ระหว่างนี้ถางก่อน ถางให้เรียบถางให้เนียนจ้ะ โอเคเรียบร้อยแล้วจ้า ค่าอาหารยังลดอีกหนึ่งช่องรอให้ลดอีกหนึ่งช่อง เพราะว่าถ้ามันกินแล้วอยู่ดีๆปลาหมึกกินเต็ม3ช่องจ้ะก็เราก็จะไม่ทราบว่ามันเพิ่มเท่าไหร่มันอาจจะเพิ่มสัก 3.5 เป็นไปได้ไหม ใน Pam's HarvestCraft ถ้าที่จำได้เวอร์ชันก่อนไม่มีแบบนี้นะจ๊ะ เหมือนกับค่าปลาหมึกก็ไม่ได้เนื้อมา ชึบ อ่ะ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ สับพวกนี้แหละดีที่สุดแล้ว มี sapling อยู่ข้างบนด้วยเอามาโลด บ้านของเราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า ระหว่างที่รอ sapling ร่วงเราก็จะมา ดูจ้ะมาดู ชึบ อ่ะ ใน mod นี้ mod Pam's HarvestCraft จ้ะมีของหลายอย่างที่เราสามารถ craft ได้ ไหนบ้างนะ อ่ะนี่จ้ะนี่คือพวกพืชผักผลไม้ก็มีนะมีสตรอเบอรี่ก็มีจ้ะมีเยอะมากน่าเล่นมากๆเลย มีพวกกระหล่ำปีกระหล่ำดอกโอ้โหพริกหยวก แล้วก็มี มะม่วงหิมพานต์จ้ะแล้วมีต้นของมันด้วย โอ้มีเยอะมีเกรปฟรุตมีปลามี มะม่วงเนี่ยจ้ะมีเยอะมากมี maple syrup ด้วย แล้วก็มี cinnamon จ้ะมีเยอะมาก มีพวกปลาหมึก แล้วก็มีหลายอย่างมีเกลือ <laughs> เกลือเป็นถือว่าเป็นอาหารพื้นฐาน ในการทำอย่างอื่นจ้ะมี โอ้เมื่อกี้เปิดมาหน้านู้นใช่ไหมพอเปิดอีกหน้าหนึ่งจ้ะด้านนี้คือพวกน้ำผลไม้ มีน้ำผลไม้เยอะไข่ดงไข่ดาวก็มี นี่แหละเหมาะสำหรับเราแล้วจ้ะหาของกินไม่เว้นแต่ละวัน มีหลายอย่างมีหลายอย่าง อาหารชื่อแปลกๆที่เราไม่รู้จักจ้ะที่ import มาจากต่างประเทศก็มี โดนัทเหรออ้าวมีโดนัทจ้ะมีหลายอย่าง เดี๋ยวขอเปิดดูต่อไปนี่ไงสัตว์น้ำกุ้งปูหอยปูปลามีหมดปลาดุกก็มี ปลาดุกก็มีหน้านี้ล่ะจ๊ะซูชงซูชิโอ้ไม่ใช่โตฟิตก็เหมือนเป็นเต้าหู้จ้ะ อ่ะเป็นเต้าหู้แล้วเอามาทำเป็นรูปต่างๆ Cotton candy มีด้วยแฮะ รู้สึกว่าจะพัฒนาขึ้นมาหลายอย่างจ้ะ เค้กมีหลายชนิด มี holiday cake เค้กช็อกโกแลต เค้กเชอร์รี่ ชีสเค้ก โอ้โห นี่แหละใช่เลย เสื้อผ้าใส่ก็มี เสื้อผ้าใส่ทำยังไงเอ่ย ต้องใช้แหวกนี้จะต้องใช้ผ่านเจ้าเครื่อง pressure แน่นอนจ้ะ โอ้โห แค่นี้ก็เยอะแล้ว แค่นี้ก็เยอะแล้ว ขึ้นมาเอา sapling ก่อน <laughs> ขึ้นมาเอา sapling ก่อน ค่าอาหารเราลดลงไป4ช่องแล้วจ้ะ ชึบ เก็บไว้ เก็บไว้ เดี๋ยวจะไม่มีอะไรปลูกต่อ ชึบ มา เอามาให้หมด เรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้เราจะมาทดสอบจ้ะว่า ปลาหมึก1ตัวจะเพิ่มเท่าไหร่มาแล้วนะ <laughs> นี่ชอบ skill การกินของไมน์คราฟต์กินเลยจ้า ชึบ ปลาหมึก1ตัวเพิ่ม2ช่อง โอเค ใช้ได้จ้ะ1ตัวเพิ่ม2ช่องก็พอๆกับพวกแครอทพอๆกับพวกแครอทนั่นเอง โอเคจ้ะสำหรับ episode นี้น่าจะเพียงพอเท่านี้จ้ะ ลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายจ้า